สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับมื้อนี้ก็มาพอกันคือเก่านะครับ อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ วันที่ สิบหก เดือน ห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพี่น้องสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆนะครับเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันที่ สิบห้า เดือนวันที่ สิบหก เดือน ห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หุ้นน้อยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกตินะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งเลขเด่นวิ่งรูดเด้อพี่น้องเด้อเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน ห้า ก็คือเด่นวิ่งรูด ศูนย์ กับ เก้า นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดศูนย์นะครับ อ่า เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดศูนย์ก็ไปวิ่งรูดเก้าก็ได้คือเก้าครับพี่น้องครับอ่าเบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องสำหรับ วิ่งรูดศูนย์ จับคู่ชุดเด่นก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ชุด เบิ้ลก็คือ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้านะครับพี่น้องเด้อสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดศูนย์สำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่นสิบเก้าประตูเลยคือเก้านะครับ บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามีศูนย์กับเก้าได้เฮแน่นอนพี่น้องครับ อ่าวิ่งรูดศูนย์จับคู่จอเน้นไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับ ส่วนวิ่งรูดเก้าจับคู่เจาะเน้นไปที่ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เน้นที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้ายนะครับพี่น้อง เน้นที่สี่คู่หน้าและก็สี่คู่ท้าย ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้อง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นในตรงไหนนะครับอย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปด้วยครับพี่น้องเด้อเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปอ่ะมาเบิ่งครับเลข กำลังวันนะครับพี่น้องหนึ่ง สอง ห้า หก หนึ่ง สอง ห้า หก สามารถนำมาจับคู่วิ่งกันได้ที่ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง ห้า สอง หก แล้วก็ ห้า หก นะครับพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งครับเลขกำลังวันงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน ห้า ก็คือ ศูนย์ กับ เก้า นะครับสามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับตัวกันก็คือ ศูนย์ หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ หนึ่ง ตัวกัน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมาดูวิ่งรูดเก้านะครับพี่น้องวิ่งรูดเก้าจับคู่กับเลขกำลังวัน ได้ที่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก นะครับตัวกันก็คือ เก้า หนึ่ง นะครับพี่น้องส่วน เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก เซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ อ่ะ เฮามาเบิ่งงบน้อยเด้อพี่น้องเด้อ งบน้อยนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือศูนย์กับเก้านะครับศูนย์กับเก้า ประกบนะครับตัวประกบนะครับ ตัวประกบก็คือสาม กับเก้านะครับ อ่ามาเบิ่งครับพี่น้องจับคู่ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า เก้านะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นไปที่ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เก้า สามนะครับ ศูนย์ สาม เก้า สามนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ผมมักศูนย์ สาม เก้า สามก็ไปที่ศูนย์ เก้า เก้า เก้าได้คือเก้าครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งหุ้นแรกแหกหมันนะครับพี่น้องลาวสตาร์สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับบนสาม แปด เจ็ดล่างหนึ่ง สี่นะครับหลุดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลาวสตาร์หลุดนะครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับสำหรับเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับพี่น้อง บนนะครับ เฉพาะกิจบน เจ็ด สี่ สามนะครับพี่น้องเจ็ด สี่ สาม ล่าง หนึ่ง ห้านะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่หนึ่ง ห้านะครับพี่น้อง อ่าหนึ่งห้าได้พี่น้องเด้อ จับคู่วินกันที่หนึ่ง ห้าตรงๆนะครับพี่น้องอ่ะมาเบิ่งกันต่อครับนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษบน เก้า หก สี่นะครับเก้า หก สี่นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง เก้าบนนะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆไปที่เก้า หกแต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าได้พี่น้องเด้อก็ถือว่าบ่เข่าเนาะพี่น้องที่เข้าถือว่าเข่าเฉพาะวิ่งเก้านะครับพี่น้อง ส่วนล่างหก หนึ่งนะครับก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกัน นะครับ หนึ่ง หก หก หนึ่งนะครับพี่น้อง ก็ดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องนะพี่น้องเด้อ นะครับดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ อ่า นอยรอบพิเศษนะครับ อ่ามาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องนอยรอบปกติ ปกติบนเก้า แปด เจ็ดนะครับล่างหก หก แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง เก้าบนนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเขาวิ่งเก้าบนนะครับพี่น้องเด้อนอยรอบปกติ มาดูกันต่อครับสำหรับ วี ไอ พี นะครับพี่น้อง วี ไอ พี บน แปด สาม สี่ล่างสี่ ห้าวันนี้หลุดหลุดนะครับพี่น้อง วี ไอ พี หลุดนะครับ วี ไอ พี หลุดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับนอยรอบ วี ไอ พี นะครับมาเบิ่งครับปิดท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการด้วยลาวพัฒนานะครับเรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับพี่น้อง จันทร์พุธศุกร์เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนามาเบิ่งครับบน เจ็ดเก้าสี่ล่างสามเจ็ด นะครับ อ่าบนเจ็ดเก้าสี่ล่างสามเจ็ด แนวทางของเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ มาที่วิ่งเก้าบนนะครับพี่น้องวิ่งเก้าบนจับคู่ อ่า เก้าสี่นะครับพี่น้อง มาเก้าสี่ตรงๆนะครับพี่น้องเด้อสำหรับลาวพัฒสำหรับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง มาที่ เจ็ดเก้าสี่นะครับพี่น้อง จับคู่เก้าสี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ลมกับผัดนะครับผัดลมนี่แหละพี่น้องผัดลมเป่านะครับพี่น้องเนาะมันก็เลย อ่ะ แรงจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวเอาพัดลมออกก่อนนะพี่น้องเนาะ สำหรับสรุปวันนี้นะครับพี่น้องครับก็ดีใจนำ เอฟ ซี ทางช่องนะครับไปตามเซียนขอนแก่นก็ได้เฮได้ครับพี่น้องเด้อ อ่าที่เซียนขอนแก่นบอกว่าอ่า หุ้นนอยรวมสามารถนำไป อ่า เล่นนะครับหรือว่า ไป จับคู่ เซียนขอนแก่นจับคู่ให้นะครับ สามารถนำไปเล่นรัฐบาลได้นะครับพี่น้อง ก็ได้มากขึ้นกันครับพี่น้อง วิศูนย์กับเก้าเลยครับพี่น้องกอดคอกันมานะครับสำหรับ อ่ารัฐบาลนะพี่น้องเด้อมาที่ ศูนย์ เก้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับท่านใดที่นำไปเล่นรัฐบาลไทยนะครับศูนย์เก้าตรงๆนะครับพี่น้อง งบน้อยก็มาที่ศูนย์เก้าด้วยครับพี่น้องเด้องบน้อยก็มาที่ศูนย์เก้าตรงๆนะครับ บนนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเซียนขอนแก่นให้สามารถให้นำไปเล่นรัฐบาลไทยได้คือกันนะพี่น้อง อ่า นะครับ ดีใจนะพี่ซีทางช่องก่อนอื่นเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาต เอาแนวทางวันที่สิบ หกเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่ะเอากลับมาตามกันใหม่วันที่สิบเจ็ดนะครับบ่เป็นการเสียเวลาวันที่สิบเจ็ดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งครับ งวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเด่นวิ่งรูด นะครับ อ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง รูดสามนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง วิ่งรูดสามนะครับ จับคู่ชุดเด่นก็คือสาม สอง หนึ่งชุดเบิ้ลก็คือสาม สามนะครับบนก็คือสาม สาม สอง สองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้ลก็คือสาม สาม สอง สองนะครับ อ่ะ มาเบิ่งครับวิ่งรูดสามจับคู่ เจาะเน้นๆไปที่ สาม ห้า สาม หก สาม แปดแล้วก็ตามมาด้วยสาม เก้านะครับส่วนวิ่งรูดสองจับคู่เจาะเน้นๆไปที่ สอง ห้า สอง หก สอง แปดแล้วก็สอง เก้านะครับพี่น้องเน้นให้ที่สี่คู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อเน้นๆแล้วก็สี่คู่ท้ายเน้นๆนะครับส่วนตรงกลางเด้อพี่น้องเด้อสาม เจ็ด สอง เจ็ด กันทุนไว้นะครับเด้อสาม เจ็ด สอง เจ็ดนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดอ่าอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังใจกับทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องศูนย์ หนึ่ง ห้า แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า แปดสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดและก็ห้า แปดนะครับพี่น้อง อ่ามาเบิ่งเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนห้าก็คือสามกับสองนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดสามนะครับสำหรับ เอฟ ซี บ่มักวิ่งรูดสามกับวิ่งรูดสองในที่เก้าครับพี่น้อง มาเบิ่งครับวิ่งรูดสามจับคู่นะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปดนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปดนะครับตัวกันก็คือสาม ศูนย์ สาม หนึ่งนะครับพี่น้องส่วนสาม ห้า สาม แปดนะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับวิ่งรูดสองจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ สอง ศูนย์นะครับ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง แปดนะครับสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง แปดนะครับ ตัวกันก็คือสอง ศูนย์นะครับแล้วก็สอง หนึ่งส่วนสอง ห้า สอง แปดนะครับเซียนขอนแก่นก็ฝากไว้นะที่ทางช่องกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาดูงบน้อยนะครับพี่น้องครับงบน้อยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับงบน้อย สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับก็คือ สามกับสองนะครับพี่น้อง สามกับสองนะครับส่วนตัวจับคู่นะครับหรือตัวประกบคู่ก็คือ อ่าตัวประกบคู่ก็คือ อ่ะ นะครับ มาเบิ่งครับวิ่งรูดสามกับสอง นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดสามกับสอง ตัวประกบนะครับพี่น้องหนึ่งกับสามนะครับพี่น้องหนึ่งกับสามจับคู่สามหนึ่งสามเจ็ด สองหนึ่งสองเจ็ดนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับเน้นให้ไปที่สามเจ็ดกับสองเจ็ดนะครับส่วน เอฟ ซี ทางช่องนะครับอ่า บ่มักสามเจ็ดสองเจ็ดก็ไปที่สามหนึ่งสองหนึ่งได้คือเก่าครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกะ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูและอ่าเข้ามาดูแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับพี่น้องอ่าสำหรับแนวทางวันที่สิบเจ็ดเดือนห้านะครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามานะครับดูแนวทางของเซียนขอนแก่นก็ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปเป็นกำลังใจครับ บี ที Channel นะครับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับอ่ะ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ เซียนขอนแก่นกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพอกันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อพอกันใหม่นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับ